อ่ะ สัญญาณมาแล้วนะคะ สวัสดีวันหยุดนะคะ เพิ่งไปทำบุญมานะคะ ใส่บาตรมานะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของหลายๆคนนะคะ อ่า โอเค ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ก็หน่อยค่ะ พอดีว่า อ่า Facebook ก็เพจก็มันมีปัญหาเรื่องคอมเมนต์นะคะ ว่าเฮ้ยก็อ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะคะ สวัสดีทั้งหมด สิบแปด ท่านนะคะ ที่ดูไลฟ์สดนี้นะคะ ก็ว่างๆก็มาดูย้อนหลังก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ว่างนะคะ ก็ ดูย้อนหลังก็ได้ ถ้าว่างก็ดูไลฟ์สด แล้วก็สามารถสอบถามปัญหาต่างๆได้นะคะ เกี่ยวกับคอลลาเจน เกี่ยวกับการเป็นตัวแทน เกี่ยวกับสินค้าทุกอย่างนะคะ เกี่ยวกับวิธีการรับประทาน การแนะนำสารสกัด ผลการรับประทาน เอฟเฟกต์ต่างๆ หรือว่าทานแล้วเป็นไงบ้างนะคะ ระยะเวลาการเห็นผลนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ตอบในไลฟ์สดนี้หมดเลยนะคะ ก็สามารถ แชท ไม่ใช่สิ คอมเมนต์ คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ สำหรับโปรโมชั่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะคะ ก็ตอนนี้ค่ะยอดจองสนั่นมากนะคะ เมื่อวานส่งแบบโอ้โหสนั่นหวั่นไหวมากเลยนะคะ คือได้ของแถมเพิ่ม ลดก็ลดอยู่แล้ว แต่ว่าได้ของแถมเพิ่มนะคะ เป็นแบบ แทนคำขอบคุณนะคะ จาก บริษัท Cherchom ของเรานะคะ เออไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยทักทายก็หน่อย <laughs> นะคะ พูดคนเดียวเลยอะ ไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้อ่านคอมเมนต์หรือเปล่าไม่เป็นไรนะคะ ก็มาแนะนำสิ่งดีๆทุกๆวันเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้านะคะ อายุ สามสิบ ขึ้น มีลูกแล้วทำงานตากแดดไม่ตากแดดนู่นนี่นั่นเป็นฝ้าเลือดฝ้าลมฝ้ากระฝ้าฮอร์โมนต่างๆนะคะ ฟังทางนี้เลยนะคะ เพราะว่า Colla Zinc plus C ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ เพราะว่า Colla Zinc plus C ของเรามีคอลลาเจนจากปลาญี่ปุ่นนะคะ เกรดพรีเมียมเลยทานยี่ห้อไหนไม่เห็นผลย้ำนะคะ ทานยี่ห้อไหนไม่เห็นผลมาลอง Colla Zinc plus C นะคะ เห็นผลแน่นอนนะคะ ตั้งแต่กระปุกแรกผิวใสขึ้นฝ้าจางลงนะคะ ช่วยลดริ้วรอยต่างๆนะคะ ให้เราดูแบบยังแลดูเด็กดูเด้งนะคะ เขาบอกว่าเหมือนสาววัยแรกรุ่นอีกครั้งด้วยการเติมคอลลาเจนเข้าไปนะคะ ด้วยด้วยคอลลาเจนของเราเป็นคอลลาเจนจากปลาน้ำจืดที่มีโครงสร้างใกล้เคียงกับโครงสร้างของคอลลาเจนมนุษย์มากที่สุดเลย ทานแล้วก็เห็นผลนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะน้ำหวาน สวัสดีค่ะคุณพี่อ่าพี่อ้นนะคะ พี่อ้นก็เข้ามาแวะเข้ามาดูนะคะ ขอบคุณนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ก็ด้วยนะคะ แชร์ไปให้กับลูกค้านะคะ มาฟังกันว่าใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้านะคะ ทาครีมปุ๊บหน้าบางนะคะ ตากแดดยิ่งฝ้ายิ่งหน้าดำมากกว่าเดิมนะคะ แนะนำให้ทานคอลลาเจน Colla Zinc plus C นะคะ ช่วยนะคะ ช่วยลด เม็ดสีเมลานินนะคะ ช่วยเพิ่มอิลาสตินให้กับผิว ผิวดูยืดหยุ่น ผิวดูฟูขึ้นนะคะ ไม่ไวต่อแสงแดด ผิวแข็งแรงขึ้น อันนี้เป็นเรื่องจริงของการทานคอลลาเจนที่เป็นคอลลาเจนเกรดพรีเมียม แล้วก็ทานและเห็นผลจริงนะคะ ที่พูดแบบนี้คือคอลลาเจนมันมีหลายเกรด แล้วก็อ่ามันมีส่วนผสม everything jingle bell นะคะ แต่ว่า Colla Zinc plus C ของเรานะคะ การันตีเลยว่าทานแล้วเห็นผลด้วยรีวิวจริงจากลูกค้าจริงนะคะ ทานยี่ห้อไหนไม่เห็นผลมาทาน Colla Zinc plus C เลยนะคะ ใครที่อย่างที่ก็บอกมีปัญหาเรื่องฝ้านะคะ ฝ้าที่แบบทาครีมก็ไม่หายยิ่งทายิ่งหน้าบาง ยิ่งแบบเห็นเส้นเลือดนะคะ ก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะ ด้วยที่อายุเราเยอะขึ้นมีลูกแล้วนะคะ มลภาวะต่างๆทำให้เราเป็นฝ้าฝ้าแบบบางคนก็คือเป็นฝ้าฝังนาน บางคนก็เป็นฝ้าที่แบบฝ้าชั่วคราวค่ะ ก็สามารถทานคอลลาเจนแล้วฝ้าจางลงได้ ไม่ต้องไปฉีดฝ้า ไม่ต้องไปอ่าเป็นเลเซอร์เลยนะคะ สามารถทานแล้วผิวดีทั้งร่างกายเลย ผิวดีตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะ อันนี้พูดเรื่องจริงเลยของคอลลาเจนปุกนี้ Colla Zinc plus C นะคะ ดูหน้าก็ใกล้ๆนะคะ จากผิวที่เคยมีการแพ้สาร มีกระ มีจุดด่างดำ มีรอยสิวนะคะ ยิ่งใครที่เป็นรอยสิว อันนี้ก็ผ่านการกดสิวมาแล้วนะคะ รอยสิวก็จะเยอะมาก ตอนนี้รอยสิวดูจางลง เพราะทุกวันนี้ก็อ่าสาวๆที่แพ้แมสก็เป็นเหมือนกัน ใส่แมสทีไรก็จะมีปัญหาเรื่องสิวที่คางนะคะ หลังจากเป็นสิวปุ๊บก็จะทิ้งรอยไว้ กินคอลลาเจนรอยจางเร็วมากเลยนะคะ Colla Zinc plus C รอยสิวดูจางลงมากเลยนะคะ จางลงจริงๆนะคะ ไม่ต้องแบบทาครีมก็ได้ ใครขี้เกียจทาครีมแนะนำเลยให้กินคอลลาเจน แล้วกินง่ายมากๆเลยนะคะ กินก่อนอาหารเช้า กินกับเครื่องดื่มทุกอย่างที่เรากินเครื่องดื่มทุกอย่างแม้แต่ใส่กับอาหารก็สามารถทานได้นะคะ ตอนเช้าอาจทำน้ำซุปน้ำแกงก็สามารถใส่คอลลาเจนเข้าไปได้นะคะ กินกับกาแฟชาโอวัลตินอ่าอะไรนะนมนมอุ่นนมร้อนนมเย็นนะคะ เครื่องดื่มที่ปั่นต่างๆได้หมดเลยรวมไปถึงอ่าอะไรน้ำเต้าหู้ที่ซื้อตอนเช้านะคะ สามารถทานได้เลยนะคะ ใครบางคนที่อ่าชอบทานน้ำขิงนู่นนี่นั่นนะคะ ร้อนเย็นใส่คอลลาเจนเข้าไปนะคะ ง่ายๆเองเพื่อสุขภาพและความงาม เพื่อสุขภาพจริงๆและความงามจริงๆด้วยนะคะ สุขภาพก็คือเรื่องผิวอ่าเรื่องข้อเข่าเรื่องผมเรื่องเล็บต่างๆนะคะ สุขภาพร่างกายปวดหลังปวดเข่าปวดข้อตามร่างกายต่างๆนะคะ ทุกส่วนของร่างกายต้องการคอลลาเจนไปเชื่อมต่อจุดต่างๆนะคะ อายุมากขึ้นคอลลาเจนลดลงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ว่าเราอย่าให้คอลลาเจนลดลงนะคะ เติมทุกวันเลยด้วย Colla Zinc plus C นะคะ กลับโปรโมชั่นใหม่วันนี้ โปรโมชั่นใหม่วันนี้ก็คือซื้อสองแถมสองนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นนี้ขายดีมากๆเลย ปกติเราไม่มีของแถมให้สำหรับอ่าคอลลาเจนสามกระปุกนะคะ สองแถมหนึ่ง ปกติเราไม่มีของแถมให้แต่รอบนี้มีของแถมนะคะ เป็นกระบอก shake สวยๆเลย คอลเลกชันใหม่ล่าสุดจาก Colla Zinc plus C นะคะ ซื้อสองแบบนี้ ซื้อสองแถมหนึ่งปกติไม่แถมกระบอก shake ตอนนี้เรามีแถมกระบอก shake ให้นะคะ แบบนี้นะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองคุ้มมากๆเลยได้สี่ชิ้น สองแถมสอง สี่ชิ้น หนึ่งพัน หนึ่งพัน ถ้วนเลย ไม่เก็บเงินเอ้ยไม่เก็บเพิ่มไม่บวกเพิ่มแม้แต่เก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งฟรีถึงบ้านเลยโปรโมชั่นนี้ ซื้อสองแถมสอง หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาทคุ้มมากๆเลยนี่นะคะ เซตนี้สำหรับใครที่อยากได้กระบอก shake มาแล้วนะคะ มาแล้วที่แบบซื้อแค่พันเดียว จ่ายเงินพันเดียวนะคะ ทานได้หนึ่งเดือนครึ่งนะคะ ทานได้หนึ่งเดือนครึ่งนะคะ ก็ไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยอีกแล้วนะคะ วันนี้พูดคนเดียวนะคะ <laughs> วันนี้พูดคนเดียวนะคะ ซื้อ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาททานได้หนึ่งเดือนครึ่งคุ้มมากๆเลยนะคะ ทานทุกวันวันละหนึ่งช้อน ถ้าใครทานวันละสองช้อนก็ได้ประมาณสิบห้าวันนะคะ ถ้าใครอยากแบบประหยัดบางคนก็ทานวันละวันละครึ่งช้อนก็ได้ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ร่างกายเราได้รับคอลลาเจนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วกินทุกๆวันทุกๆวันนะคะ ให้มันแบบให้ร่างกายรู้ว่าเรามีคอลลาเจนเพิ่มทุกวันนะคะ เติมทุกวันเราไม่สูญเสียคอลลาเจนไปจากมลภาวะต่างๆ จากอายุที่มากขึ้นนะคะ ทานแล้วเห็นผลจริงนะคะ กระปุกนี้เลย ทานยี่ห้อไหนไม่เห็นผลยังย้ำอยู่มาทานคอลลาซิงพลัสซีวันนี้ชงทานกับน้ำเปล่าเป็นเคล็ดลับที่สาวๆคนที่ไม่อยากอ้วนนะคะ แนะนำให้ทานกับน้ำเปล่าได้เลยนะคะ นี่ก็ใส่น้ำมาแล้วนะคะ น้ำเยอะนิดนึงขออนุญาตกินก่อน ใส่ยางรองเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อกันรั่วกันซึมนะคะ สาวๆวัยแรกรุ่นที่มีปัญหาเรื่องสิวฮอร์โมน สิวแผ่นหลัง สิวตามหน้าผาก สิวตามคางต่างๆนะคะ ทาน Colla Zinc plus C คอลลาเจนผสมวิตามินซี แล้วก็ zinc นะคะ zinc ปรับฮอร์โมนในร่างกาย ลดความมันของใบหน้า ช่วยลดการอักเสบของสิว อันนี้เป็น active ของ zinc โดยตรงเลย วิตามินซีช่วยเร่งการดูดซึมคอลลาเจน ช่วยให้ผิวกระจ่างใส ผิวเรียบเนียนนะคะ คอลลาเจนนะคะ ช่วยฟื้นฟูผิวทั้งร่างกาย ผิวเนียนนุ่ม ผิวกระจ่างใส ผิวนุ่มลื่น ผิวเด็ก ผิวเด้งนะคะ อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในกระปุกนี้ พูดมาหมดทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในกระปุกนี้กระปุกเดียวเท่านั้นนะคะ ทานง่ายๆไม่คาวนะคะ อ่า ทานง่ายๆไม่คาวนะคะ ไม่ต้องแบบกำกืนฝืนกินเลยนะคะ Colla Zinc plus C นี่นะคะ วันละหนึ่งช้อนนะคะ แบบนี้นะคะ ใครชอบแบบอายุเยอะแล้วสองช้อนก็ได้ หรือใครที่เป็นเด็กๆสาวๆนะคะ อยากอ่าไม่อยากเปลืองก็วันละครึ่งช้อนก็ได้นะคะ ครึ่งช้อนก็สามารถเห็นผลเหมือนกันนะคะ เห็นผลเหมือนกันเลยนะคะนี่ ใส่เสร็จแล้วปิดฝา แล้วก็เช็คนะคะ เช็คแบบนี้นะคะ ทิ้งไว้สักครู่ให้เขาเซ็ตตัวไปด้วยกันนะคะ ค่อยรับประทานนะคะ จะช่วยให้อ่าลดอาการคาว แล้วก็แบบช่วยให้แบบ เนี่ยคอลลาเจนมันละลายแตกไปด้วยกัน อย่าเพิ่งกินทันทีนะคะ ก็ให้เขาชงให้เสร็จก่อนนะคะนี่ โปรโมชั่นนี้ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น รีบๆเลยนะคะ ถึงวันที่ สิบสอง สิงหานี้ หรือค่าของแถมหมดขออนุญาตปิดโปรก่อน โดยไม่แจ้งให้ทราบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้สามารถจองโปรโมชั่นได้เลยนะคะ ส่วนโปรโมชั่น สี่แถมสี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท หกแถมหก สองพันห้าร้อย บาท สิบแถมสิบ สี่ สี่พัน บาทนะคะ ทั้งลดทั้งแถมไปเลย สอบถามเพิ่มเติมในอ่า inbox ได้เลยนะคะ สมัครตัวแทนก็ยังรับสมัครอยู่นะคะ ใครอยากมีรายได้ทานดีบอกต่อแนะนำเอาไปขายให้มันมีรายได้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ละลายเสร็จแล้วนะคะ กระบอกนี้ถ้าใส่ยางดีๆ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ไม่รั่วไม่ซึมนะ อืมนะคะ สามารถเปิดทานได้เลยนะคะ ผิวก็จะดูฟูๆนะคะ ใครนอนดึกเหมาะมากเลยทานก่อนนอน นอนดึกจะนอนตอนกี่โมงอะเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามทานเลยนะคะ ตื่นมาตอนเช้าผิวฟู บูสต์ผิวใหม่นะคะ ให้เราแบบดูยังดูแบบนอนทั้งแปดชั่วโมงนอนแบบนอนเวลาปกตินะคะ ใครนอนน้อยนะคะ สามารถเป็นไอเทมกู้ผิวได้นะคะ กู้ผิว หลังจากที่เราแบบอ่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ตื่นมาหน้าก็จะดูฟูเหมือนเดิมนะคะนี่อาหารผิวโดยตรงเลยคอลลาเจนนะคะ ทานมาสามปีแล้ว ถ้าเก็บกระปุกไว้ปันนี้ก็คือเต็มกระสอบแล้วนะคะ อันนี้คือแบบทิ้งไปด้วยนะคะ กินจริงๆ กินแล้วเห็นผลจริง อ่า รีวิวบอกต่อเยอะที่สุด ใน TikTok แล้วก็ อ่า ใน ไอ จี แล้วก็ Twitter นะคะ เป็นไอเทมที่บอกต่อเยอะมากๆเลย ใครยังไม่ลองนะคะ อย่าเชื่อจนกว่าจะได้ลองนะคะ ทานยี่ห้อไหนไม่เห็นผลอยู่ทาน Colla Zinc plus C กระปุกเล็ก แต่ว่าเห็นผลตั้งแต่กระปุกแรกนะคะ ย้ำกระปุกเล็ก แต่ว่าเห็นผลตั้งแต่กระปุกแรก ทั้งปัญหาเรื่องผิว ปัญหาข้อเข่า ปัญหาเรื่องผมนะคะ all in one เลยนะคะ ฝ้า ยิ่งบางคนเป็นฝ้าเนี่ยแบบ ใครเป็นฝ้าหน้าดำแลดูแบบไม่มีสง่าราศีนะคะ ทานคอลลาเจนเข้าไปเลยนะคะ Colla Zinc plus C นะคะ ช่วยให้ฝ้ากระดูจางลงจริงๆนะคะ รับรองนะคะ กับโปรโมชั่นล่าสุดนะคะ โปรโมชั่นเร้าใจนี่เลย เซตนี้ หนึ่งพัน บาทนะคะ เซตนี้ หนึ่งพัน บาท ซื้อสองแถมสองนะคะ คอลลาเจนสามกระปุกบวกกระบอกเช็ค หัวเพชร รุ่นใหม่ล่าสุด คอลเลคชันล่าสุดนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ส่งฟรีด้วยนะจ๊ะ สาวๆ โอ้ยไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลย <laughs> พูดคนเดียวนะคะ พูดคนเดียวนะคะ เสียใจยังเลยอะ วันนี้พูดคนเดียว ส่วนน้องใหม่ที่สาวๆตอนนี้ติดใจมากๆเลยน้องไพรนะคะ น้องดูแบบทำให้ผิวดี ผิวชั้นนอกดูผิวหอม เป็นผู้หญิงมีเสน่ห์ เป็นผิวใสขึ้นนะคะ เป็นไอเทมที่กู้ผิวตากแดด ใครไปทะเลตากแดดมานะคะ ต้องทานคู่นี้เลยนะคะ คู่เนี้ย คู่เนี้ย คู่เนี้ยค่ะ คู่นี้นะคะ คู่นี้ก็คือคอลลาเจนกับน้องไพรนมสด Cherchom นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลย ผิวชั้นใน ผิวชั้นนอก คู่กันนะคะ ขาวไวมากๆเลยนะคะ คูณสอง คูณสาม คูณสิบไปเลยนะคะ ด้วยเนื้อของอ่าเนื้อโลชั่นไพรนะคะ สาวๆจะติดมากนะคะ เพราะว่าเนื้อของเราไม่เหนียวเหนอะหนะ ไพรไม่ฉุนไม่เหม็นนะคะ หอมอ่อนๆ หอมละมุน หอมเหมือนน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์ มีกลิ่นน้ำนมนะคะ ด้วยเป็นอ่าไพรนมสดนั่นเองเนาะ มีโปรตีนจากน้ำนมนะคะ มีคอลลาเจนจากน้ำนมนะคะ แล้วก็ อ่า มีส่วนผสมของกูต้านะคะ กูต้าไทโอน เข้มข้น วิตามินซีเข้มข้น แล้วก็อาบูติน อาบูตินที่ทำให้หน้าเป็นฝ้าต่างๆ ให้มันขาวอะค่ะ เรามาอยู่ในรูปของบอดี้เซรั่มนะคะ ทาแล้วแตกตัวเป็นน้ำนมแบบนี้นะคะ นี่ นี่แบบนี้นะคะ ทาแล้วผิวจะฉ่ำเหมือนอาบน้ำแร่แช่น้ำนมนะคะ แล้วผิวหอมมากนะคะ เนียนนุ่มทั้งวัน สาวๆที่อยู่ในห้องแอร์ ผิวแห้งๆนะคะ ทาบอดี้เซรั่มเข้าไปเลยนะคะ ผิวจะดูฉ่ำนะคะ ผิวดูฉ่ำน้ำมากๆเลยนะคะ กู้ผิวไวมาก กู้ผิวเสียจากแสงแดดนะคะ อ่า ทาแล้วผิวก็จะเงาๆฉ่ำๆ แล้วก็คงความเสน่ห์ผู้หญิงก็คือผิวหอมนะคะ ผิวหอมมากๆเลยนะคะ ทาเช้าหอมเย็น ทาเย็น ทากลางคืนหอมยันเช้านะคะ อ่า นะคะ หนึ่งหลอดสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะแต่ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะซื้อสองแถมหนึ่งนะคะตกหลอดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทนะคะเห็นไหมทาแล้วผิวฉ่ำมากนะคะเซ็ตเซ็ตคอลลาเจนคู่กับไพนี่ขายดีมากๆเลยนะคะมีการตอบรับน้องใหม่ดีมากเลยนะคะบางคนซื้อลองหลอดหนึ่งกลับมาซื้อสิบหลอดซื้อสิบแถมห้านะคะ สองพันสามร้อย สองพันสามร้อย บาทตกหลอดละหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าบาทนะคะส่งฟรีด้วยมีเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะ ผิวหอมมากเลยค่ะ หอมนะคะชุ่มชื้นคู่นี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากขาวขาวทั้งภายนอกภายในนะคะบอดี้เซรั่มกับไพนมสด Cherchom นะคะกอดคอกันขาวทั้งพี่ทั้งน้องแต่เซตที่อยากแนะนำนะคะถ้าคุ้มๆเลยเซต หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทแบบนี้นะคะ ก็คือคอลลาเจนสามแก้วเช็คหนึ่งบวกไพนมสดสามหลอดนะคะแบบนี้นะคะเซตนี้ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะส่งฟรีด้วยเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะได้คอลลาเจนสามกระปุกแก้วเช็คหนึ่งใบแล้วก็ไพนมสดสามหลอดนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นใช้ได้ประมาณ เกือบสองเดือนเลยเซตนี้นะคะทั้งโลชั่นแล้วก็คอลลาเจนคอลลาเจนได้เดือนครึ่งนะคะโลชั่นก็ได้ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะคะเซตนี้คุ้มมากๆเลยซื้อไปพร้อมกัน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะ อ่า ไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะคะส่วนแก้วเช็คตอนนี้มีทั้งหมดสี่สีสี่ลายนะคะใครชอบสีม่วงเอาสีม่วง F ได้แล้วก็แจ้งแอดมินได้เลยนะคะใครชอบสีชมพูเอาสีชมพูใครชอบสีเหลืองเอาสีเหลืองใครชอบสีส้มเอาสีส้มไปเลยหรือว่าใครอยากได้ทุกสีแนะนำให้ซื้อโปรโมชั่นใหญ่นะคะโปรโมชั่นซื้อหกแถมหกนะคะก็จะได้คอลลาเจนเก้ากระปุกกระบอกเช็คสามใบหรือโปรโมชั่นซื้อสิบแถมสิบนะคะก็จะได้คอลลาเจนสิบห้ากระปุกแก้วเช็คห้าใบหารกันลงตัวมากๆเลยนะคะ วันนี้อ่านคอมเมนต์ไม่ได้จะไปแล้วนะคะเดี๋ยววันหลังมาไลฟ์สดใหม่นะคะอันนี้สามารถทักมาดูรีวิวเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำข้อเข่าเล็บผมเรามีรีวิวทุกอย่างนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอยากให้ลองทานเองเนาะอยากให้เปิดใจลอง Colla Zinc plus C นะคะอาจจะเป็นคอลลาเจนยี่ห้อสุดท้ายที่ทานนะคะแล้วไม่ต้องเปลี่ยนใจนะคะทานดีแล้วแนะนำให้กินต่อเนื่องทานดีบอกต่อนะคะเพราะว่าคอลลาเจนจากยี่ห้อไม่เหมือนกันไม่ได้เห็นผลเหมือนกันทุกยี่ห้อนะคะไปนะคะบ๊ายบาย